สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ 24 เดือน 4 2566 กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของแมนยูชนะจุดโทษเข้าดวลเรือใบ นาโปลีจ่อแชมป์กัลโช่และก็เรื่องของกาดิโอแพงเกินสำหรับหงส์พร้อมแล้วไปฟังกันครับ แมนยูชนะจุดโทษเข้าดวลเรือใบศึกการแข่งขัน FA คัพรอบรองชนะเลิศเมื่อวันที่ 23 เดือน 4 ที่ผ่านมาคู่ระหว่างไบรตันเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัวผลปรากฏช่วงเต็มเวลาทำได้เพียง 0-0 ต้องโดนจุดโทษกัน เป็นฝ่ายที่แมนยูชนะโดนจุดโทษไป 7-6 ทำให้แมนยูเข้าชิงรายการนี้ได้รอบ 5 ปี ล่าสุดที่เข้าชิงเมื่อปี 2018 ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันที่ 3 มิถุนายนนี้ เพื่อลุ้นแชมป์รายการสมัยที่ 13 โดยเอริก เทนฮาก กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมากล่าวชมแนวรับและผู้รักษาประตูไว้ว่าลินเดเลิฟใจเย็นมากในตอนที่เขาไปยิงจุดโทษและโดยทั่วไปแล้วเขาเล่นได้อย่างใจเย็น ผมคิดว่าวินต่อและลุคชอเล่นได้ยอดเยี่ยม พวกเขาประสานงานร่วมกับกาเซมิโร่ได้ดี ผมประทับใจในดาบิด เดเคอามากๆ เขาทำการป้องกันที่ยอดเยี่ยม มันน่าเจ็บปวดในตอนที่เขาสร้างความผิดพลาดเมื่อพฤหัสที่ผ่านมา บ่อยครั้งที่คุณถูกลงโทษเมื่อคุณสร้างความผิดพลาดในฐานะผู้รักษาประตู พวกเราไม่ได้ช่วยเหลือเขา พวกเราไม่ได้เอาคืนเพื่อเขา แต่วันนี้พวกเรากลับมาได้แล้ว นาโปลีจ่อแชมป์กัลโช่ นาโปลีทีมจากกัลโช่เซเรียอาได้บุกไปเยือนยูเวนตุสถึงถิ่น โดยผลปรากฏว่านาโปลีเป็นฝ่ายชนะไปได้ 1-0 เมื่อคืน 23 เดือน 4 ที่ผ่านมา ด้วยการทำประตูของรัตบาโดลี่นาทีที่ 90+3 ทำให้นาโปลีเก็บเพิ่มเป็น 78 แต้มหลังลงเตะ 31 นัดนำห่างเป็นจ่าฝูง โดยทิ้งห่างรองจ่าฝูงลาซิโอถึง 17 แต้ม ส่วนยูเวนตุสถึงแม้ยังยึดอันดับ 3 แต่พ่ายในลีก 3 เกมติดมีอยู่ 59 แต้ม ในตอนนี้นาโปลีมีโปรแกรมเพียง 7 นัดเท่านั้น แต่ทางลูชาโน่ สปาเลนติกุนซือของนาโปลีได้ออกมาเตือนเหล่านักเตะว่าอย่าดีใจเกินเหตุ โดยกล่าวเสริมไว้ว่า อย่างไรก็ตามเราควรรอถึงเวลาที่เหมาะสมก่อนที่จะมาเปิดจุกแชมเปญฉลองกัน เพราะการแข่งขันมันยังไม่จบ ผมแสดงความยินดีกับทีมไปแล้ว เพราะพวกเขาเล่นได้ดีมากๆ และมันไม่ง่ายเลยที่จะเล่นได้ดีแบบนี้หลังเพิ่งตกรอบแชมเปี้ยนลีกเมื่อไม่กี่วันก่อน ผมไม่คิดว่าวันนี้เราจะเล่นด้วยฟอร์มที่ดีกว่านี้ได้แล้ว กาดิโอแพงเกินสำหรับหงส์ทีมลิเวอร์พูลจากแดนอังกฤษได้ลดความสนใจยอนโก้ กาดิโอ เพราะมองว่าค่าตัวที่ไลป์ซิกวางไว้แพงเกินไป ไลป์ซิกตั้งค่าตัวกาดิโอไว้ประมาณ 80 ล้านปอนด์รวมถึงโบนัสตามผลงาน แม้หลายทีมพร้อมจ่ายในราคาดังกล่าวแต่สำหรับลิเวอร์พูลแล้วบอกว่าเป็นจำนวนที่แพงเกินจริง ส่งผลให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลพร้อมมองหาทางเลือกอื่นแทน ยกเว้นว่าไลป์ซิกจะยอมลดราคาลงมา กระนั้นความเป็นไปได้มีน้อยมากเพราะกาดิโอได้รับความสนใจจากหลายทีมทำให้ไลป์ซิกสามารถเรียกราคาได้ตามที่ต้องการได้ ถ้าหากผิดพลาดประการใดเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ